สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม ทางเส้นทางอีกไปนาอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่ที่เห็นก็คือ ทางเข้าบ้านหนองเม็กนะครับ นี่ครับเราจะลงมาฝั่งนี้นะครับ เดินทางต่อนะครับ ดูนะครับเส้นทาง เราจะไป อีกแปลงหนึ่งที่ครับที่บ้าน แดงพงนะครับ แปลง นี้จะประมาณมีเนื้อที่ประมาณ18ไร่นะครับ จะเป็นสวนป่าซะ เกือบ8ไร่นะครับสวนป่านะครับ10ไร่ทำนานะครับดูทางนะครับ ทาง ที่เราจะไปนานะครับ แต่เส้นทางนี้เป็นของเทศบาลตำบลนาดูนนะครับที่ มีไฟฟ้าแล้วนะครับเส้นนี้ แต่ช่วง เดือนก่อนฝนตกหนักครับทางขาด ครับ นี่ครับ เดินทางกันต่อไป นะครับ นี่ มาถึง สะพานข้ามห้วยนะครับบ้านเฮานะครับนี่ครับห้วย เป็นสะพานข้ามห้วยนะครับนี่ฝั่งนี้จะน้ำไหลครับทางนี้ นะครับ ข้ามนะครับมานะครับ ติดตามกันต่อไปครับ เป็น คนออกมาหยุดหน้าลายเลยเด้แถวนี้ครับ นี่ครับ ไฟฟ้านี่มาแล้วครับไฟฟ้าเขาถึงแล้วแถวนี้ ถนนหนทางก็ประมาณนี้แหละครับ ทางไปหน้าเนาะ เป็นทาง ขี่หินเนี่ยนะครับ ไปยากแน่ ลำบากแน่ช่วง ดูเส้นทางครับ ไฟฟ้าส่วนนี้ เพิ่นจะเดินไปเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศริมข้างทางนะครับ จะแปลงเขาครับ เส้นขวามือนี่จะขึ้นไปหนองกลางโคกนะครับนี่ลัดเข้าหนองกลางโคก เราไม่เข้านะครับตรงไปครับ นี่เลี้ยวซ้ายนี่จะเข้าโคกงูครับ เข้าโคกงู เราไม่เข้าครับตรงอย่างเดียวครับ เดินทางกันต่อไป นะครับทางข้างทั้งสองจะเป็น ยูคานะครับแถวนี้ จะปลูกยูคาอ้อม ทางดินทรายครับบ่ฮู้ว่าสิขาดบ่ขาด ไปครับไปต่อ นี่ครับรอบบ้านก็ เริ่มมีบ้านคนเขามาเฮ็ดแล้วเด้ครับแถวนี้ มาอยู่หน้าอยู่ไร่อยู่นาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ครับสบาย ไฟฟ้าก็ลากเข้ามาถึงแล้ว นี่ครับ ช่วงนี้ก็ลาดยางเบิดแล้วครับ ทรายล้วนๆ ทางเป็นทางเกวียนเก่า เพิ่นก็เที่ยวไปนาได้นะครับ แต่ก็ลำบากยามหน้าฝนนะครับ บางครั้งก็ขาดก็มีเป็นโศก ครับ เพราะน้ำกัดเซาะนี่ครับเห็นเนาะ น้ำก็สิเซาะสิกัดไป นี่คือครับไปอะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ไปลำบาก แต่เขางามครับขาโคก ดูครับ เขางามครับ เดี๋ยวนี้อาจจะไกลจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันทำความเร็วบ่ได้อะเพราะมันเป็นทาง ทุรกันดารแหน่หน่อยนะครับเป็นป่าเป็นหยังไปแล้วนะครับ มีแต่พวกหน้าแถวๆนี้เที่ยวเนาะครับ คนอื่นก็บ่ค่อยมาเที่ยว นี่ครับแต่เขาขาโคกนี่ยอมว่างามครับ ปีนี้นะ คักอีหลีครับเบิ่งแต่บัก สุดยอดเลย ไปครับไปต่อ ทางก่อนครับดูทางก่อน ชมบรรยากาศทงหน้านะครับมานี่ ค่อยได้ฟิลเนาะบรรยากาศดีนะครับขาโคกบ่ได้เดินทางโดยถนนดีๆ นะ ข้าวก็เขียวงามครับ เขายิ่ง เป็นพื้นที่สูงๆนะโอ้ข้าวสวย งามครับ พื้นที่ลุ่มมันบ่ได้ผลนะครับปีนี้เพราะว่า น้ำมันหลายครับแต่กอบ่ได้น้ำเหยียด บ่ใหญ่เลยครับ เห็นบ่ครับฝั่งขวาข้ามแปลงนาไปก็เป็นถนนลาดยาง ถึงแล้วครับนี่ครับเห็นไหมเห็นเสาไฟไหมครับ เส้นนี้จะตรงไปเข้าบ้านแดงพงนะครับเข้าไปทางขวาครับเข้าไปบ้าน หนองกลางโคกครับเส้นนี้ เอาตรงเข้าไปเส้นหนองกลางโคกครับ เลี้ยวขวาเข้ามา ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับ เรามาถึงแปลงนั่นแล้วครับนี่ แปลงที่ว่าอยู่ตรงนี้เองครับนี่ ครับที่เห็นเป็นร่องครับ นี่ครับแปลงนา ตำแหน่งของ แปลงนา ที่ว่าเฮ็ดไว้นะครับนี่ เอาอาจจะบ่ทันงามนะครับเพราะว่า เอาเพิ่งว่านตลาดครับ อันนี้ก็เป็นสระนะครับ ถัดกันมานี่ก็เป็นนาหยอดนะครับนี่ครับผมหยอดไว้ กำลังเขียวขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสระนะครับ สวนป่าแล้วครับนี่เข้ามาสู่บรรยากาศสวนป่าแล้ว นะครับ ทางไปนะครับเป็นคอนกรีต เข้าไปแล้วครับถึงแล้วทางเข้านะครับนี่ เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เข้ามาในสวนป่าแล้ว เป็นไงครับบัดนี้บรรยากาศสวนป่า ก็จะมีทางเข้าไปแบบนี้นะครับรถใหญ่เข้ามาได้ครับ พื้นที่ ตัวนี้ประมาณ8 ไร่นะครับ ที่ปลูกสวนป่านะครับอีก2 ไร่ข้างล่างจะเป็นนาข้าว นะครับ จะมี สวนป่าเต็มนะครับนี่ครับ ครับถึงแล้วที่พักครับ ชมบรรยากาศ นี่ครับเป็นหม่องจอดรถ นี่ครับ ทางลงไปนี่คือลงไปไฮหน้านะครับ นี่ เป็น แปลง สวนป่านะครับอีกแห่งครับ ดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ นี่ครับรถที่พามา โดยรวมนะครับ พาเลาะก่อน ครับ เป็นป่าคงเดิมนะครับ ป่าเดิมๆนะครับ แต่อนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วก็ปลูกเสริมนะครับ ส่วนที่ปลูกเสริมได้ปลูกครับ ให้ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ฝั่งนี้จะปลูกเสริมนะครับนี่ ที่เป็นหลักๆไม้นะครับ ปลูกเสริม เห็นไหมครับ นี่ครับปลูกเสริม นี่ครับปลูกเสริม ปลูกให้เต็มเลยครับ ให้คืนธรรมชาติไปเลยนะครับ ปลูกเต็มแล้วนะครับ รอชมต่อไปครับ ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ ครับ ไม้ดั้งเดิม จะเป็นต้นจิกครับ ต้นจิก ต้นสะแบง ต้นจิก ต้น ประดู่ มะค่า มีหมดนะครับ มาดูผลผลิตของสวนป่าอีกอย่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับต้น มะขามป้อมครับ นี่ลูกกำลังมีครับกำลังออกลูกครับ ครับ แต่ปีนี้ไม่ค่อยดกนะครับ ครับ นะครับ จากติดกันมากถัดกันมากนะครับ ฟังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นไม้สะเดา เห็นว่าสะเดางามบ่ครับ พอถ้ามันขึ้นได้แล้วมันก็สวยเห็นบ่ครับ งามครับนี่อยู่ขอบสระนะครับ แต่ว่าสะเดามื้อนี้ปลูกไว้เป็น 7-8 ปีแล้วครับ จากขนาดส่ำนี้นะครับ พอดินมันบ่ดี มันเลยโตช้านะครับ ปกติ 7-8 ปีจะรุ่นกอดหุ่มนะ อันนี้มันขนาดนะครับ นี่ครับ เทียบกับมือคนนะครับ สิอยู่ประมาณนี้ มาดูไม้ที่ปลูกไว้นะครับ เป็นยังไงนะครับ ไม้แดงนะครับ ต้นสะเดานะครับ ตัวนี้ หลายปีแล้วครับตัวนี้ ว่ามันสิ 6-7 ปีบ่ ก็สิตรงนี้มันสิเป็นทางน้ำเก่าก็เลยเสริม เข้าป่า ก็เริ่มเอา ไม้แดงไม้ดูมาปลูกแล้วครับแซม <coughs> ตัวนี้สิเป็นไม้ดูนะครับ ในหลายปีแล้วครับตัวนี้ อันนี้สิเป็นต้นพันศาสตร์นะครับ ใบเขาใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับเห็นไหมครับใบ พันศาสตร์ พอตะแต่งกิ่งก็ขึ้นนะครับ <coughs> ไม้ดู ส่วนหลายจะเป็นไม้ดูนะครับ ต้นประดู่ มียางนา ต้นสาด นะครับ มีประดู่นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับ ต้นที่มันขึ้นได้ก็ขึ้นงาม ต้นลูกน้อยๆก็ค่อยๆขึ้นครับ ช่วงมหันมันขึ้นมาได้ครับงัวกิน หน้าแล้งเขาเล็มเมดครับ ใบมันนี่ งัวมากครับใบประดู่นี่ เขาสิเล็มกินเมดครับเหลือแต่กลาง เขาสิเล็กขึ้นซ่านะครับ นี่ครับต้นที่มันขึ้นได้มันก็งามนะครับนี่ ตรงริ้วเลยครับสวย นะครับ ขนาดนะครับ ก็คอยทยอยปลูกไปครับ เสริมเข้าไป นี่เป็น เขาเรียกว่าคันแท่นาทองคำเนาะ ทองคำเขียวนะครับที่เป็น ต้นไม้ยืนต้นนะครับเอาไว้ถ้า เป็นบำนาญชีวิตเจ้าของนะครับ เอาสิเฮ็ดแตหน้าก็บ่ได้นะครับหน้าเข้าถึก ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยน ปลูกต้นไม้ไว้นำปลูกแนวอยู่แนวกินไว้นำนะครับ นี่ครับ ปลูกบ่ห่างนี่ปลูกแค่ ห่างแค่เม็ด กว่าๆนิดๆนี่ครับบ่ถึงเม็ดครึ่งครับ ติดกันเลยนะครับนี่ครับทุ่งนาติดกัน นี่ก็สุดแดนแล้ว ก็ปลูกไว้แค่นี้ครับแต่ว่าปลูก ระยะแดนครับระยะต้นไม้นี่ผมบ่เอาไว้ใกล้กันเด้ เพราะยานไปรบกวนเพิ่น นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเสาแดน นี่ครับระยะขอบเห็นไหมครับ ผมก็เกินเขามาอยู่เป็นเมตรนะครับ เพราะบ่ให้มันได้รบกวนเขาเจ้า ครับ สวยครับ สวยงามครับเห็นไหมครับ แถวเดียวเรียงเดียว